เอ้ย
โอ้ย มันเล็งเลย โอ้ย บักห่าเนี่ย
สอง ไม่
อันนี้ก็เล่นเมื่อ
5-2 เอ้ย
โอ้ย มันเล็งเลย
โอ้ ตบอย่างเดียว
2-1
ตีคนวะ
ไป
โอ้โห แฮง
3
สบายตัวนี้หว่า เข้าอยู่ตัว
เฮ้ย
6-4
6-4
เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว เท่า
6 เท่า 7-6
อันตบก็ตบอย่างเดียว ตบบ่สนใจ
8
4-3
ผมแพ้ครูได้ไงวะ
โอ้ ขี้แย่เสิร์ฟ
ขี้แย่เสิร์ฟ 1-0
ลง
โอ้โห เราบอกละ เอ้ย ครูนักศึกษาเราบอกละ
หาดแพงยังบ่สู้เอาทาโบอะ
6-1
โอ้ย บอกว่า
เฮ้ย นนท์
เฮ้ย
ผมเรียนแชมป์สองสมัยอยู่